กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวทองยังอยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้อง เฮาแต่งโตสิพากันไปไสมื้อนี้วะเนาะ สิไปทำบุญพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปทำบุญคืองานเผาศพของยาพ่อ บ้านของบ้านหยังวะ มันสุกว่างบ่พ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะ สาวทองก็ยังบ่ได้ค่อยไป ไปมื้อเดียวแต่กับบ่าวเตียงตอนนั้นเนาะ กับเขาสาวบุญบ่าวเตียงตอนนั้นพ่อแม่พี่น้อง คือมื้อนี้ก็ในทีมงานเนาะ ก็สิไปแบบว่าเพิ่นไปหยัง เฮ็ดโรงทานพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ดโรงทานก็คือแบบว่าแจกอาหารการกินเนาะ แจกอาหารการกินในวัด ตอนเพิ่นสิอันปลงศพยาพ่ออย่างที่แหละพ่อแม่พี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็ทยอยไปแล้วเนาะ ทางสาวทองก็สิไปกับลุงบุญพ่อแม่พี่น้อง ก็สิไปซื้อน้ำซื้อหยังเนาะ ก็สิไปสมทบกันกับทีมงานของเฮาพ่อแม่พี่น้อง ก็มีทั้งไปเบิดทุกคนเนาะ ก็คือในทีมงานนี่ก็สิไปเบิดทุกคนพ่อแม่พี่น้อง ก็คือแบบสาวทองก็ถ่าทั้งลุงบุญป้าจ้อย เพิ่นก็สิไปคือกันเนาะ ก็เลยไปนำลุงบุญป้าจ้อยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอยู่เฮือนใกล้เนาะ แต่งโตมื้อนี้ก็สิใส่เสื้อขาวพ่อแม่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ เฮาไปวัด ใส่เสื้อขาว ใส่ซิ่นเนาะ ใส่ซิ่น ใส่เสื้อขาว ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง แต่งโตมื้อนี้เนาะ ทองก็สิเอากระเป๋าใหญ่แน่ เพราะว่าอาจสิไปทั้งวันพ่อแม่พี่น้อง ไปทั้งวันก็คือหยังเนาะ สาวทองสิเตรียมไปเบิด สายสากแบตสายหยังเนาะ แต่งโตมื้อนี้ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเลย ใส่เสื้อสีขาว แต่งโตไปทำบุญตัวนี้เนาะ แต่งโตคือไปทำบุญ ตอนนี้อยู่ในห้องพ่อแม่พี่น้อง อยู่ในห้องเนาะ ก็ไป เดี๋ยวสาวทองก็สิออกไปซื้อน้ำซื้อหยังหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ย้อนว่าของแม่ฮักของสาวทองเนาะ แบบแม่ฮักสาวทองร่วมทำบุญพ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่าเป็นน้ำแล้วก็บูชาไม้หยังพี่น้องเนาะ แนวอันเกี่ยวกับในศพแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็สาวทองก็เว้าบ่เป็นเนาะ ขอโทษขออภัย ถ้าเว้าผิดเว้าถูกพ่อแม่พี่น้อง ก็คือแบบน้ำ ทานน้ำ แบบว่าแม่ฮักของสาวทองนี่เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ทางสาวทองซื้อไปสมทบนำหมู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ทั้งแม่วอน แม่ฮักของสาวทองเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้แม่ร่ำแม่รวย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ก็คือเป็นเงินแม่วอนนั่นเอง ก็แม่ฮักทางของสาวทองเนาะ ก็คือว่า ก็ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ อีหยังที่สิ่งบ่ดีก็ขอให้แบบ บ่ให้มาใกล้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวของเพิ่นเนาะขอให้ อายุมั่นขวัญยืนขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งตลอดไปพ่อแม่พี่น้องขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยกว่าเก่าเนาะเพิ่นทานเท่าใดก็ขอให้กลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าพ่อแม่พี่น้องก็โอเคเนาะคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันว่าสิมีไผแน่พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เดี๋ยวสะท้องไปซื้อของก่อนเนาะว่าสิได้อย่างแน่ไปสมทบกันอยู่พุ่นว่าสิมีอย่างแน่พ่อแม่พี่น้องทีมงานเฮาสิได้อย่างแน่เนาะสะท้องกับบ่ฮู้แต่ว่าของสะท้องกับบ่พอได้ไปสมทบกับหมู่พ่อแม่พี่น้องเนาะกับบ่ได้ทางแม่สะท้องแหละเป็น สะท้องเป็นสะพานบุญให้ทั้งแม่เพิ่นเนาะก็คือว่าแม่ฮักของสะท้องนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ คลิปนี้ก็ไปเจอกันเลยพ่อแม่พี่น้องว่าสิอยู่หมองใดเนาะ
ได้สัมภาษณ์คนได้สำรับไปบ่
พาไป
ไป
มันไปนะ
สบายดี
สบายดีเพื่อนนะลูกสบายดีเพื่อนแม่
สวัสดีจ้า
สบายดีเลยแม่น่ะ
ลูกจะบุญวันหน้าบุญสบายดี
อาตู่จะเห็นยังเนี่ยไปถูกก็ด้วยแกไปกินนะ
มันแก่กินบ่ได้
มาต้มแล้ว
ต้มแล้วจะเลือกเอาตัวอ่อนมันกินกัน
เอาตัวแก่แล้วเห็นไหมจ๊ะ
ตัวแก่กะ มันใครจะได้กะกิน
หัวจ้ะ ไป
ลายเก็ตอะไร
เก็ต ตะกี้เพิ่นเอาสาวน้ำลงเม่นให้เบาบุญเพิ่นลดย่านมัน ในนั้นมีแต่หมอชิ้นไปนำค่ะ
ฮะ
มันน่ะ
ว่า
แต่เพิ่นน่ะน้ำเนี่ยมันเดือบ่สิไปเอานั่นนี่จะสิใส่ทั้งไหนบ่ ถึงมาวานนี่บ่น่ะ
ไป
มาหลายมือแล้ว
เกี่ยวข้าวบ่
เออ เกี่ยวเขา สามแก๊ส
ทิ้งเลย
พี่โดบอก
พี่โด
แต่พาเพิ่นไปเกี่ยวข้าวบ่ดิ
เดี๋ยวพาไปเกี่ยวข้าว
นี่เอื้อยบ่คือน้องเลย
เนี่ย
เอื้อย เอื้อยน้อยกว่าน้องดิ
แป๊บนึงเนาะ เฮ้ย
แล้วไปซื้อน้ำน้ำหลังบอก
ไปกินจับ ไปกินจับ
แดดหนาเลยเป็นที่กดแพ้ตื่นบัด
คนทั้งนี้ก็ห้อนอยู่ได้เนาะ มันก็ห้อนได้
แม่เป็นพ่อที่เก่า
โอ้ มาเอาของให้สาวบุญเพิ่น ไปไป <laughs> ก็ยังจะไปหยอก <laughs> เลย ไปกับลุงบุญเนาะวันนี้ อ้าว เขาสิไปป้าเลยได้บัดนี้
ลืมแล้วบัดนี้
เฮ้ย บ๊ายบาย
เอาลงลูกเสือนั่นอย่าลง
<laughs> เขินเขินเขิน ไปเด้อ บ๊ายบาย
โชว์พุงให้แม่ท้องเบิ่งแท้น่ะ
บ๊ายบาย
เอาลง
ไปละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ขนน้ำขึ้นรถเนาะ ทั้งน้ำบ่าวเตียงพร้อม น้ำสะบุญ น้ำสามเจ้า <laughs> เออ กำลังขนขึ้นรถลงบุญเนาะ เฮาบ่ได้มีเชือก บ่ได้มีเชือกคุ้มหรอวะ ยันรถกระโดด ยันมัน <laughs> เต้นหนี ได้อยู่ ว่ารถมันกระโดด มันเต้นหนี รถบ่าวเตียงเอาไปบ่เบิดพ่อแม่พี่น้อง เอาไปซอยบ่าวเตียงเพิ่นเนาะ ถ้านี่มันบ่ มันกระเทินก็เอามาตั้งข้างในก็ได้ มันจังได้เลี้ยงน้ำเขาสบาย เอาลงมาก่อนก็ได้
เลี้ยงน้ำเขา
มันจังเลี้ยงสบาย เพราะว่าอันนี้มันหนักอยู่ เอาไว้ห่มแบบนี้ก็ได้ พวกนมพวกมาม่าบ่นี่ ที่เพิ่นมาส่งนี่นะ
บ่ นมมันนั่น นมมาม่าต่างหาก
อ๋อ
หลายบริษัทแต่
อ๋อ นี่นะ รถเรากะเอาลานขี่น้ำกัน
เที่ยวหนึ่งจะร้อยกว่าล้าน
บ่ แก๊สหนึ่งนะ
วัด
อ๋อบัดนี้นะ
ร้อยกว่าล้านนะเที่ยว
บ่ ร้อยกว่าล้านละบัดนี้เอา บัดนี้นะ
มีเท่านี้
บ่ยังหันนอกเดี๋ยวเที่ยวนะบ่ได้หลาย
มันของอันนั้นเนาะ
ร้อยไปล้าน
เอา
เอาว่า
ลูกสามีบ่ ลูกสามีบ่ อ่า
นับแล้วไม่ได้นับแล้ว
ยังแล้วจบยังหันนะหาสิพอเอาลง200เดี๋ยวเรา ไปนับได้หันก็ได้
นับ
ตัดออกไปหาสิ
มีหน้าที่เก็บอย่างเดียวนะบ่มีหน้าที่นับ
ฟ้าขีดบ่ดังบ่โทรบ่
ฮะ
บ่ดังวูวูบ่
ดังหั่นแหละ
สิเปลี่ยนออกแล้ว
มันเบิดหน้าขี้ตมเลยเด้
ต้องใส่ยามฝน
เบิดละ
ยามนี้นะบ่ไหวเนาะเนาะ
เบิดหน้าคนนะ
ดัง หน้าฝนกาทางจนเป็นหอม
ใส่ยางธรรมดาเนาะ
อย่างธรรมดาไปบ่รอดยามฝน หน้าเฮือนจนเขาบ่อยากให้กายอยู่เลย
ไปเที่ยวคุมื้อเนาะ
วัด
เขาจนว่ากันงามขามนั่นคือมาทับไว้เห็นนะ
ว่านั่นวะ
เขาอะแต่ว่ามันมีทางไปแบบ มันเป็นหลุมผัดเว้นไปทางเฮือนเขาบ่เนี่ยห้วยเขาบักต้นมะขาม
เขาช่วยเขาแก้ไขก็คือน่ะอยากใจกันกับ
กิ้ง ถมให้เขา
เขา แปลดินน่ะมาถม
ถมอยู่
เขาพอแปลงเนาะ
ถมทุกปี
เขาพอแปลงอ่ะขอเขากับเที่ยวนำเนี่ยเด้นางเงี้ยนักยาแต่ว่า
เทปูนน่ะเท
เขาใกล้เงินเขาเนาะ ก็เลยเขาเที่ยวเอง
เพราะว่ามันเลิกเป็นร่องเฉยเด้เทแต่เทปูนแล้วลุงบุญนะเทปูนใช้ร่องมันแล้ว พูดแล้วปีหน้าพูดแล้วบัดนี้
อันนั้นแล้วเราว่าหา แล้วหรอวะ ช้างเช็คน้ำเลย เช็คน้ำอะไรเช็ค
มาส่งเทื่อละแบบซี่กับป้าเพื่อจะเช็คของเนาะ
ยกล้อเลยนะนี่
อืม
เมื่อวาน อืดแล้ว
ยังบ่ฮอดบ่
พัฒนาด้วย ปวดแขนเลยนะนี่
<laughs> โหแม่นว่านั่นเด้ติได้เท่าไรได้ปวดแขนเลยนี่ เบิดเท่านี้เหรอวะ
ก็หาย
อืม ถ้ามันบ่เบิดก็รถบักเชียงเด้
เออ
อ่าบักเชียงก็บ่ได้มี อืม ฮ้อนซ้ำที่ฮ้อน อ่าฮะ หัวซี่ขึ้นแล้วมันหนักอะ <laughs> รถเริ่มหัวซี่แล้ว
อ้อมเพื่อนในเลน ตาเบิกขึ้นทั้งฟ้าแล้ว
<laughs> มันหนัก
ให้กดตาจู
มันหนักเนาะ อันนี้ใครแต่ว่าตอนเว้นบ่ได้ใต้ตา รถไฟค่ะ
บอลน้อง ใช่หรือเปล่า ฮะ หลายบ่
ถ้ายังหลายก็มีแต่เอาเข้าไปทางในแล้ว
น่า
แล้วหรอบ่ เบิดบ่
ว่าเรา
เอาทุกอย่างมัน
ยังบ่เบิด
เออ
ครบแล้วบ่
เป็นยังไง เบิดครับ อ๋อไป
อืม
รับเป็นยังไง ครับเดี๋ยวขนาด เดี๋ยวหาซิเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเอานมให้บะเตียงหน่อยนะ15ปอนด์กับเช้าจะแป้วนะเล็กไข่นมมาได้ อยู่เพื่อนได้เลย
ได้บ่บ่ได้ก็ไปวางไว้หม่องนั้นเด้ หม่องตี
ผัดเดียวได้
เต็มรถพี่น้อง
เอาแก้วยาไปก่อน
<laughs> ไว้รถโดดแต่พากัน <laughs> ลงเก็บได้เนาะ
นะ มาแน่
ใครตะวันมัน
เอา ตัวอย่าง
ทางไม่ยากแหละ
เรียกว่า
ไปทางถนนนะ ถ้าทางยากคือบ้านเฮานี่มีตกรถนี่
อย่าง
รถมันเต้นเนาะ แม่น
อย่างหนึ่ง
มีรถนี่มันเต้น
บอกมาจำนวน ก็ นะ เราจะมาทำอันหนึ่งได้เอาใส่แก๊ส
อันนี้ยังว่าแบบแวะเข้าไปก็ฮอดได้
แก๊สนะ งานกับ
อยู่ใส่บ้านสอง
แก๊ส
โอ้เกี่ยวทั้งหลักสามลงไปพุ่นเลย
แล้วก็มันจะหนึ่ง ใช้กับเขา มาต่อไป
มีถ่าเอานมมาเนี่ย
เขา นะ มันอาณามันบ่ร้อง
เอานมกระป๋อง
ว่าให้เจ้าน่ะออกครับ ไปเลย เลยนะคนเขากัน
เบอร์อะไรเบอร์ครับเบอร์ครับ
เบอร์ละครับเบอร์ละครับแล้วก็ไม้จำนวนเอาเนี่ย
ไม้ใช้จำนวน
นี่เด้ไม้ใส่นี่เด้ ว่า
เนี่ย น้ำนี่ก็มาส่งนี่ได้เนาะ
ในที่แก๊สตั้งไว้หนึ่ง
น้ำเปล่า
แก๊ส สองแก๊ส
โอ้อันนี้ ไม้ใส่ใช่ไหม
ได้ กระตับจำนวน
ตัวนี้8 แก๊ส
ตับจำนวนอะไร
ลูกค้าก็ยืนหาซื้อกิน
<laughs> ผู้ช่วยยังบ่มา ผู้ช่วยเรายังบ่มา ผู้ช่วยยังบ่ตื่นบ่
เขานะเขาน้องเขา
โอ้ยขายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอานมบัดนี้ เอาน้ำขึ้นไป แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ นั่นแหละไปเจอกันอยู่วัดอยู่ว่าอีกรอบนึงพ่อแม่พี่น้อง แต่สิมีไผแน่ไปมื้อนี้ บุญจะว่าฮอดแล้วบ่จักเนาะ บุญจะว่าฮอดแล้วบ่จัก เพราะว่าเพิ่นอยากให้เฮาไปไว้เพราะอย่างยันรถเฮาเข้าบ่ได้เด้ รถมันหลาย เพราะว่ารถเฮาแก่ของไปนี่แล้วยัน เข้าบ่ได้
คนคือสิหลายเนาะ
รถบ่เตียงเพิ่นสิใช้บ่ได้หลายเนาะเพิ่นมีนั่น เพิ่นมีนั่นมุง
โอ้
พากันไปแล้วเฮาเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องไอคลิปนี้ก็มาน้ำขึ้นรถไปถวายวัดเฮ็ดลงทานหั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสะท้องคือเก่าเนาะไปแล้ว สบายดีเด้อบัดสุขทุกคนเนาะ